เรามีแต่เขา ไม่มี ในความห่วงหา หาทอดทุก นาที มีความปราณี กับองค์พระเจ้า แผ่นดิน เด็ดดอกบัว จากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทางอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้ว ดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระภูมินทร์ โลกนี้ มีเพียง องค์เดียว ไฟไม่พอแล้ว ตกไฟไม่ตก ครับในช่วงนี้ถึงเวลาเป็นมงคลฤกษ์ ที่จะเข้า สู่ พิธีกรรมพิธีการในการอ่านองค์การบวงสรวง ในพิธีกรรมพิธีการ วางศิลาฤกษ์ณวัดหัวสะพานทางโค้งนะครับ ในช่วงลำดับนี้ จะได้น้อมกราบอาราธนานิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ รูปที่หนึ่งรูปที่สอง ได้เมตตาจุดเทียนชัย เทียนชัยหลักใหญ่ทั้งสองต้นซ้ายขวา